มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพูนบริเวณป่าหิมพานต์พุ่นละ ในบริเวณป่าหิมพานต์นั่น มันก็มีถ้ำทองมีถ้ำมีถ้ำอยู่ถ้ำมานี่เป็นถ้ำทองนะ ถ้ำมานี่เนี่ยเป็นถ้ำทอง ในถ้ำทองหม่องหนึ่งนั่นมีสิงโตพี่น้องแปดโตอยู่น้ำกัน เป็นสิงโตโตผู้นี่เจ็ดโต และก็เป็นสิงโตโตแม่นี่โตหนึ่ง ในศาสตร์นั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮาเกิดเป็นสิงโตโตใหญ่ที่สุดเลย เป็นผู้เอิ้นว่าเป็น ผู้ใหญ่ว่าซั่นไปคอยดูแลสิงโตโตน้องทั้งเจ็ดโต สิงโตพี่น้องอยู่น้ำกันอย่างมีความสุข โดยที่สิงโตโตผู้เป็นหัวหน้าใหญ่นั่น ก็สิออกไปหากินแหละครับปล่อยให้สิงโตผู้เป็นน้องสาวเนี่ยเฝ้าถ้ำทองอยู่ตามลำพัง บ่ไกลถ้ำทองนั่นหลายผัดมีภูเขาเงินอยู่หน่วยหนึ่งและก็ที่ภูเขาหน่วยนั่นก็มีถ้ำแก้วผลึกอยู่หนึ่งถ้ำหมาจอกโตหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำนั้น เมื่อหนึ่งบาทเนี่ย ขณะที่สิงโตผู้เป็น พี่ชายผู้เป็นอ้ายทั้งเจ็ดออกไปหาเหยื่อและก็ปล่อยให้สิงโตน้องสาวเนี่ยให้เฝ้าถ้ำอยู่ตามลำพัง หมาจอกก็ออกมาย่างเล่นเล่นย่างไปเล่นไปจนไปหอดถ้ำทอง และก็ได้ไปพ้อสิงโตสาวซึ่งออกมายืนหน้าถ้ำของตน หมาจอกพอเห็นสิงโตสาวก็อุทานขึ้นมาบอกว่าโอ้ยจังแม่นสวยน้อจังแม่นงามน้อนะ แล้วก็จ้องแนมไปสิงโตสาวตาบอกกระพริบเลย ฝ่ายสิงโตสาวก็จ้องแนมมาที่หมาจอกคือกัน บอกว่าแม่ โอ้ยเจ้านี่เออกะมาจังสีน้อว่าแต่น้อเจ้านี่กะมาจังสีน้อว่าแต่เออเพราะว่าตอนเนี่ยเจ้าหมาจอกเนี่ยบอกเออบอกว่าเนี่ยเจ้านี่บ่แม่นธรรมดาได้จังเจ้านี่จังแม่นเป็นผู้จบผู้งามเออแต่แม่นว่าเออได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตนี่เฮานี่คือสิมีความสุขหลายเพิ่นว่านะเออสิงโตสาวก็จ้องแนมมาที่หมาจอกคือกันแต่ว่าแนมด้วยความสงสัย สิงโตสาวก็ถามเจ้าของว่าเอ๊ะ เขามาเฮ็ดหยังของเขานะว่าซั่น หมาจอกก็ทำท่าทำที่ย่างเข้าไปใกล้ๆและก็แสดงท่าที่กะลิ่มกะเลียพร้อมกันนั่นก็เว้าเกี่ยวผ้าลาสี บอกว่าน้องสาวเฮาแม้สิมีกำเนิดแตกต่างกันแต่ก็มีสีตีนสีเท่าน้ำกันเด้เพราะฉะนั้นนี่ถ้าสิฮักกันก็บ่แปลกอีหยังอ้ายนี่พร้อมสิเป็นสามีของเจ้าเจ้าพร้อมสิเป็นภรรยาของข่อยหรือบ่เพิ่นว่าโอนเด้หมาจอกไอ้ออกเป็นญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนาะเออ เออหมาจอกเว้าจีบเนี่ยเว้าจีบเออเว้าจีบสาวสิงโตว่าเป็นไป สิงโตสาวก็รู้สึกบ่พอใจหลายที่ได้ยินหมาจอกมาเว้าจังซัก แต่ว่าก็บ่ได้ตอบโต้อีหยังเพียงแต่คิดในใจว่า บรรดาสัตว์สี่เท่าเนี่ยหมาจอกถือว่าเป็นสัตว์ชั้นต่ำ ขณะที่สิงโตอย่างเฮานี่ถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง บ่สมควรเลยที่สัตว์ชั้นต่ำอย่างหมาจอกสิมาเกี่ยวผ้าล่าสีสัตว์ชั้นสูงคือจังกับเฮาว่าซั่น เจ้าหมาจอกก็ยังบ่ลดละยังคงเกี่ยวผ้าล่าสีสิงโตสาวต่อไป ว่าจังไดล่ะน้องสาวว่าจังไดยืนนิ่งเลยเนาะอย่าเฮ็ดหน้าตาดุดุหน้าตาหายหายจังสั้นทีเดี๋ยวมันสิบ่สวยบ่งามเด้ เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้งนี้เพิ่นว่า ถึงตอนนี้สิงโตสาวก็เริ่มโกรธเริ่มเครียดพอนึกบ่ถึงว่าสัตว์สั้นต่ำยังเจ้าหมาจอกมันสิมากล้าล้วนล่ำบ่หยุดบ่เศร้า นางสิงโตสาวก็สู้ข่มความโกรธเอาไว้ เออบอกว่าเอาเถาะเอาเถาะเอาไว้ให้อ้ายของเฮานี่กลับมาสักก่อนเฮาสิคอยบอกว่าซั่นไปสิงโตสาวคิดแล้วก็หันหลังกลับถ้ำทอง ฝ่ายเจ้าหมาจอกเห็นนางบ่ตอบโต้และก็ย่างกลับเข้าถ้ำเจ้าฮู้ได้ว่าสิงโตสาวเนี่ยคือสิเครียดตนโกรธตนจึงรู้สึกเสียใจแต่ย่างข้อตกกลับเข้าไปนอนส้มอยู่ในถ้ำแก้วผลึกอันเป็นหม่องอยู่ของตนด้วยความปวดร้าวใจ บาดนี้ เว้ามาถึงสิงโตผู้เป็นพี่ชายทั้งเจ็ดโตนั่น โตหนึ่ง ล้มควายป่าได้หนึ่งโตหลังจากกินซี้นกินเนื้ออิ่มหนำแล้วก็คิดฮอดคิดถึงน้องสาว ปานนี่น้องสาวของเฮาคือสิหิวแล้วมีผู้ใดเอาอีหยังไปให้กินบ้างหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้ สิงโตผู้เป็นพี่ชายโตนั่นขณะเดินทางกลับถ้ำทองกันคาบซี้นควายมาฝากผู้เป็นน้องสาวนำ สิงโตผู้เป็นพี่ชายก็โยนซี้นควายให้น้องสาวกินซะน้องกินซะ น้องสาวสะบัดหน้าหนีบอกว่าบ่บ่ไปกินดอกเป็นหยังล่ะ น้องบ่สบายใจเป็นอีหยังเหรอว่าซั่น ก็ไอ้เจ้าหมาจอกนั่นที่ล่ะมันหมาจอกโตนั่นน่ะเบิ่งเดียวมันมาเว้าจาล้วนล่ามข่อยเด้ว่าซั่น ผู้เป็นน้องสาวก็เล่าเรื่องเล่าทั้งหมดให้สิงโตผู้เป็นพี่ชายฟัง ท่านที่ที่ได้ฟังน้องสาวเล่าเรื่องเล่าจนจบลงสิงโตผู้เป็นพี่ชายก็โกรธเกลียดจนโตสั่นคือกันถึงกับตะโกนลั่นถ้ำทองว่าไสมันอยู่ไสว่า สิงโตสาวก็เลยบอกอ้ายบอกว่าพูดมันอยู่ในถ้ำแก้วผลึกที่ภูเขาเงินพุ่นละอ้ายเอ้ยว่า สิงโตผู้เป็นพี่ชายก็คำร่ำเลยบอกอืมกูสิฆ่ามันเลยไอ้ได้ละไอ้หมาจอกเนี่ยอืมว่า พร้อมกับผุนผันแลนออกจากถ้ำไปที่ภูเขาเงิน สิงโตผู้เป็นพี่ชายเฝ้ารีบร้อนจนเกินไปบ่ทันได้พิจารณาถึงถ้ำแก้วผลึกซึ่งมีลักษณะโปร่งใสให้มันดีซะก่อนก็เลยแลนก็ไปซ่อนถ้ำยางแห้งตกลงมาขาดใจตายที่ตีนเขาเซิ่งเขา ฝ่ายสิงโต ผู้เป็นพี่ชายอีกห้าโตที่เหลือพอกลับมาได้รับทราบเรื่องเล่าของหมาจอกเบ้าจาเกี่ยวผ้าล่าสีน้องสาวของตนก็โกรธเครียดคือกันแต่ว่าแต่ละโตกับผุนผันไปที่พวกเขาเงินด้วยไม้สิไปฆ่าเจ้าหมาจอกแต่ว่าก็ต้องแลนไปซ่อนไปตำทำแก้วพลึกตกลงมาขาดใจตายที่ตีนเขาคือจังกับสิงโตโตแรก สิงโตโตพี่ไส้ใหญ่บัดกลับมาที่หลังเขาทั้งหมดพ่อเดี๋ยวโง่เรื่องเล่าจากน้องสาวกับบ่หูพ่อใจคือกัน บ่พอใจคือกัน สิงโตก็ถามน้องสาว ถามน้องสาวบอกว่าไสมันอยู่ไสวะท่าน พูดแล้วมันอยู่ในถ้ำแก้วผลึกที่พวกเขาเงินพูดแล้วอ้ายเอ้ยวะท่านสิงโตน้องสาวก็บอกผู้เป็นอ้าย สิงโตก็ขึ้น พร้อมกับย่างลงมาที่ตีนเขา เออเฮานี่ต้องสอนให้มันหูสึกโตบ้าง พ่อย่างไปที่ตีนเขาได้เห็นสิงโตน้องไส้หกโตนอนตายทับกันที่ตีนเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าอืมน้องไส้เฮาเนี่ยโง่เขาบอไตรตรองให้รอบคอบ สักก่อนก็เลยแลนไปส้นไปตำทำแก้วพลึกตายกันหมดโอ้ยเนาะอาเนตอานาเด้ว่าแต่ น้องไส้เฮาเนี่ยมันบ่ไตรตรองมันบ่ยินตรองว่าแต่ สิงโตผู้เป็นไอ้ใหญ่ก็เลยแงนแนมเข้าไปที่ถ้ำแก้วพลึก แนมเบิ่งทางขึ้นทางลงของหมาจอกจนกระทั่งแน่ใจว่าเออมันแม่นละละว่าซั่นก็เลยหันหน้าไปทางถ้ำแก้วพลึกนั่นและก็บรรลือสีหนาทห้องเสียงดังยังสิงโตยังราชสีห์ ปรากฏว่าทั่วทางบริเวณนั่นกึกก้องกำปนาตคือจังกับแผ่นดินสิถล่มภูเขาสิทลาย หมาจอกกำลังนอนส้มอยู่ในถ้ำแก้วผลึกต้องมาสะดุ้งตกใจย้อนเสียงห้องกำล่ำของสิงโต เสียงนั่นเฮ็ดให้หมาจอกหวาดหวั่นยังบอกบ่ถึก ความเสียใจประกอบกับความหวาดกลัวก็เลยเฮ็ดให้หมาจอกทุรนทุรายและก็ขาดใจตายไปในที่สุด หลังจากที่บรรลุสีหนาทแล้วสีหนาททั้งนาท่านเตเตจังสั้นแล้ว สั่งสอนหมาจิ้งจอกโดยที่บ่ฮู้ว่าหมาจอกตายแล้วสิงโตผู้เป็นพี่ชายก็เดินทางกลับไปถ้ำทอง สิงโตก็เลยบอกน้องสาวว่าน้องเอ้ยน้องเอ้ย เอ่อต่อไปนี่บ่ต้องย่านบ่ต้องกลัวละน้อง น้องสาวก็ถามเอาเป็นหยังล่ะอ้ายว่าซั่นโอ้ยอ้ายนี่คำล่ำคูมาละล่ะว่าซั่นจากนั้นสิงโตผู้เป็นพี่ชายก็ได้เล่าเรื่องสิงโตน้องชายทั้งหกโตนอนตายที่ตีนเขาเสื่องเขาให้น้องสาวได้ฮู้พร้อมกับกล่าวปลอบโยน บอกว่าน้องเอ้ยอย่าสู่เสียใจเลยน้องน้องก็ยังมีอ้ายมีปีอีกโตละที่สิอยู่กับน้องเนาะอ้ายสิดูแลเออคือจังกับที่พวกพี่ๆเคยดูแลมาน่ะละ ว่าแล้วสิงโตผู้เป็นพี่ชายก็ยกเท้าหน้าขึ้นแตะที่หน้าของน้องสาวเป็นเครื่องปลอบโยนและก็ให้ความมั่นใจ จากนั้นเป็นต้นมาสิงโตทั้งสองพี่น้องก็อยู่นำกันจนอย่างมีความสุขจนกระทั่งตลอดชีวิตสิ้นชีวิตไป แกสละออกเป็นญาติย่อมสมบูรณ์สฟันนิทานเรื่องนี้จบลง นิทานเรื่องนี้นี่สอนให้เฮาฮู้หยังญาติโยมเออนิทานเรื่องนี้สอนดีเด้ ฟังมาแล้วเนี่ยเป็นจังไดล่ะคิดได้อยู่บอกว่านิทานเรื่องนี้มันสอนให้เฮาฮู้หยังเออนิทานเรื่องนี้ดีเด้เออดีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยลองนำไปยินตรองกันแล้วกันแต่ว่าก่อนที่สรุปให้ฟังให้ญาติโยมคิดซะก่อนว่านิทานเรื่องนี้มันสอนมันสอนอีหยังอ่ะนิทานเรื่องอ่าหมาจอกกับสิงโตเนี่ยเออมันสอนให้เฮาฮู้หยัง นี่ล่ะการเฮ็ดการทำอีหยังก็ตามเด้อออกสัญญาโยมเด้อเออเชื่อไว้การเฮ็ดการทำอีหยังเนี่ยถ้าเฮาเฮ็ดเฮาทำด้วยความฮ้อนห้นแล้วนี่มันมักสิเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายๆเด้นี่แหละ คือเฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้มีสติให้มีความรอบคอบยินตรองเบิ่งซะก่อนน่ะ อย่าไปฮ้อนไปห้นเห็นบ่ยามเฮาฮ้อนห้นนี่เฮ็ดอีหยังมันเฮ็ดบ่ถูกเด้เออบางเทื่อฮ้อนห้นแต่ละเออยังขับรถขับไปแบบฮ้อนห้นอย่างนั้นนะขับบ่บัญญับัญญังอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ค่อยไปค่อยมาอย่างนั้นนะมันจึงปลอดภัยอย่างนั้นล่ะความปลอดภัยมันก็เกิดขึ้นเออบางเทื่อนี่เฮาเฮ็ดอีหยังเออบางเทื่อนี่โอ้ยเฮ็ดแบบบ่ยินตรองเฮ็ดแบบบ่เออฮู้จักพินิจพิเคราะห์พิจารณาเนี่ยความผิดพลาดมันโอกาสที่สิมีมันหลายจังซั่นนะเพราะฉะนั้นทำอีหยังเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ให้ยินตรองคอยเฮ็ดคอยทำไป นี่ล่ะ การทำอะไรด้วยความร้อนรนเนี่ยมันมักจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายๆบางเทื่อนอกจากที่เสียทรัพย์แล้วยังเสียเวลาและก็เสียชีวิตอีกเด้คือจังกับสิงโตหกโตเนี่ยล่ะเออสิงโตทั้งหกโตเนี่ยบ่ไตรตรองให้มันรอบคอบ เป็นอย่างไรล่ะฮ้อนห้นฟ้าวฟ้าวฟ้าวแต่สิไปฆ่าหมาจอกกันนะเออด้วยความโกรธด้วยความเครียดว่าซั่นไปเออตกลงเอ่อกลับต้องมาตายเองเห็นบ่ล่ะญาติโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตในเวียกงานของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่มันเป็นไปกับชีวิตคอยเฮ็ดคอยทำคอยสั่งคอยเป็นไปเนาะเออเฮ็ดทำเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยไปทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปนั่นล่ะอย่าให้มันเกินกำลังอะนะให้ยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล่ะให้มันเป็นไปด้วยดีด้วยความรอบคอบเนาะเออเฮาก็สิสามารถก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปได้มีความสุขได้แต่ละเนาะเนี่ยเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนในการดำเนินชีวิตคือจังกับนี่แหละครอบครัวแผนที่ธรรมะเฮา